สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกเช่นเคยนะคะในคลิปแบบ Random กันอีกครั้งนะคะวันนี้นะคะแม่หมอก็มาในหัวข้อที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยนะคะเขาคิดอะไรอยู่นะคะเกี่ยวกับเรื่องระหว่างคุณและเขานะคะอาจถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันเลยค่ะคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะตอนนี้นะคะในเรื่องระหว่างคุณและเขาค่ะ แม่หมอก็ขอห้าใบนะคะเขาคิดอะไรอยู่นะคะในเรื่องระหว่างคุณและเขาตอนนี้นะคะอ่า แม่หมอขอห้าใบค่ะ เอ่ออัศวินถือถ้วยนะคะ สองไม้ Seven of Cups และ Eight of Cups ว้าวเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะชาว Random นี้นะคะแม่หมออยากให้คุณเนี่ยนะคะรับพลังงานบวกๆจากไพ่ไปได้เลยนะคะสำหรับชาว Random นี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้นะคะระหว่างคุณกับเขาเขามีความอยากมาหาคุณนะคะ คุณและเขาตอนนี้นะคะอยู่กันคนละที่นะคะอยู่ไกลกันนะเขามีการส่องคุณหรือเวลาที่พวกคุณคุยกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะคุยกันผ่านโซเชียลอะไรแบบนี้นะก็เป็นได้นะเหมือนก็อยู่คนละที่กันนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าทำงานคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้เช่นกันนะคะเขาอยากมาหาคุณเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณและเขายังไม่มีเอ่อความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันนะคะเขาอยากจะมามอบความชัดเจนให้แก่คุณนะคะอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้ได้มากขึ้นเนี่ยเอออาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองก็ค่อนข้างเฝ้ารอเขาเช่นกันนะคะเออทั้งคุณและเขาเลยมีมีมีความที่แบบใจค่อนข้างตรงกันอะไรเงี้ยแล้วแม่หมอคิดว่าเร็วๆนี้นะคะเขาอาจจะเดินทางมาหาคุณแน่นอนค่ะอาจจะไม่เกินสองเดือนหรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็เป็นได้นะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับชาว Random นี่นะคะเขาคิดอะไรนะคะเกี่ยวกับระหว่างคุณและเขาก็คือเขาอยากมาหาคุณอยากจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ ให้คุณนะคะรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปเลยอ่าโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูลัคนาราศีบ้างดีกว่าเนาะ ชาว Random นี้นะคะพวกคุณอาจมีราศีอะไรกันบ้างเอ่ย ไม่มีไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณนะคะ ให้รับแต่พลังงานดีๆไปเลย อันนี้อาจจะเป็นแบบพลังงานส่วนใหญ่อะไรเงี้ยโนที่เขาจะมี มีมีราศีนี้ค่ะสามราศี ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะเพื่อจะได้เช็คให้แน่ใจว่าเออเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเราจริงไหมพลังงานของเราจริงไหมอะไรแบบนี้เนาะอ่ะก็จะมีชาวราศีมังกรธาตุดินค่ะ ชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ และชาวราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ โอเค นี่แหละค่ะก็คือสามราศีที่อาจจะมีเกณฑ์มีอิทธิพลนะคะ ต่อชาว Random นี้ คราวนี้แม่หมอขอเล่นตัวอักษรบ้างดีกว่าเนอะเราไม่ได้เล่นกันนานนะคะ ตัวอักษร แม่หมอขอดูตัวอักษรนะคะ ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณและเขานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวอักษรที่มีอยู่ในชื่อของไม่คุณก็เขาอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อาจจะมีตัวอักษร F ค่ะ ตัวอักษร S อ่า ตัวอักษร B ตัวอักษร I ค่ะ และตัวอักษร V ค่ะ ตัวอักษรที่มีความเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีตัวอักษร F ตัวอักษร S ตัวอักษร B ตัวอักษร I และตัวอักษร V ค่ะ ทีนี้มาดูวันเกิดกันบ้างวันเกิดนะคะ ชาว Random นี้นะคะ อาจจะมีคนที่เกิดในวันที่เท่าไหร่กันบ้างเอ่ยนะคะ อาจจะเป็นวันเกิดของคุณไม่ก็เขาอะไรแบบนี้เนาะอ่ะ มา ก็อาจจะมีคนที่เกิดในวันที่สิบค่ะ คนที่เกิดในวันที่สิบห้า คนที่เกิดในวันที่ยี่สิบเก้านะคะ คนที่เกิดในวันที่ยี่สิบสี่ และคนที่เกิดในวันที่สองค่ะ ก็อาจจะมีนะคะ คนที่เกิดในวันที่สิบ คนที่เกิดในวันที่สิบห้า คนที่เกิดในวันที่ยี่สิบเก้า คนที่เกิดในวันที่ยี่สิบสี่ และคนที่เกิดในวันที่สองค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวเลขที่อาจจะมีที่อาจจะเป็นวันเกิดของคุณไม่ก็เขาเนาะ อมยิ้มกันไปได้เลยนะคะสำหรับชาว Random ในวันนี้พลังงานค่อนข้างดีมากๆ ขอให้ความรักสุขสมหวังกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็จบลงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องคุณและเขานะคะ ในช่วงนี้เวลานี้นะทุกคนก็ได้คำตอบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแม่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนละกันเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะคะ